เอาละพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Muck แล้วนะ เอ็ม ยู ซี เค มักมีองค์แปดนะก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเกมแนวอะไรไม่รู้เหมือนกันว่าเคยเล่นหรือเปล่าแต่ว่ามันมีความยากระดับเกมเมอร์ด้วยซึ่งเราเป็นเกมเมอร์แล้วก็ต้องกดติ๊กไปนะ Player Damage ก็ต้องกด on game mode เป็น Survival หรือ Versus the Survival แล้วกันไม่รู้ว่าเกมทำอะไรได้บ้างแต่ว่าไปละไอ้น้องไม่ศึกษาอะไรทั้งนั้นแหละพวกกูไอ้เหี้ย
ไม่มีกฎ ready ด้วยอะ
เฮ้ย day ศูนย์
อย่างแรกเลยคือพี่ต้องหาก้อนหินไปทุบไม้หรือไม่ก็หากล่องสีเขียวเลยถ้าไม่ถ้าเจอแถวนั้น
เอ้ยน้องๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน้าพี่นะเดี๋ยวพี่เปิดไฟแป๊บนึง
พี่โยนบอสแมปให้พี่ให้พี่บูม
อืมเป็นไงหน้ากูสว่างขึ้นไหมพวกมึงไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ยกูพูดกับคนดูไอ้น้อง
เนี่ยบอส map อะบอส
เจ๋งเลย
map
ไม่เห็นว่า boat map จะสามารถเปิดได้เลยคือมันเปิดไม่ได้อะ
ตรงตรงนู้นพี่ตรงนู้นซ้ายซ้ายมือไอ้จุด question mark ไกลๆ
อ๋อ นั่นไง
อ๋อ
นั่นแหละ
ไปเลย
เราเอ็นเลยดิเราแบบเกมเมอร์ไงความยากระดับเกมเมอร์
ไปเลย
เฮ้ยวัวดี
<laughs>
เกมนี้ต้องกินอาหารด้วยไม่งั้นเจ็บไม่งั้นตาย
เฮีย วัวดี
ตีวัว
หน้าเหมือนกูเลยหน้าปัญญาอ่อนอย่างนี้แหละพวกมึงวิ่งไปที่ boat map กันแล้วเหรอ
ไก่มัก <laughs> ค่อยๆเดินไปอยู่
boat อะไรนั่นน่ะ ทำไมกล่องสมบัติต้องใช้เงินด้วย
ใช่ มันต้องใช้เงินเงิน
ไม่มีเงินเลยเราไม่มีเงินอ่ะ
เงินมันจะได้จากไอ้นี่มอนที่เราฆ่ายังไม่มาตอนนี้เลย
โอ้ยเชี่ยตีอย่างแรงอ่ะไอ้น้อง
โอ้ยตีโดนกูด้วย
ใช่มันมี player damage เฮ้ยกูปลดล็อกโค <laughs> สู้ monster เอาถ่านไปสู้ไอ้เหี้ยกูเขียนตาเลย
<laughs>
เขียนให้ตาดำเลย
อันนี้ผมคาบขวานให้
เฮ้ย
ให้พี่พี่
โอ้ thank you
กู กูเจอเห็ดเซเลบอนน่ะพวกมึง เห็ดสายลุงมึงว่าตายไหม
ให้กินกินเลยกินเลยพี่เห็นสายนุ่ง
มึงว่า เห็ดเซเลบอนเลยน้อง
กินเลย
อิด เฮ้ยเพิ่มอาหาร
ใช่
เฮ้ยทองมาดูทองเสียมาขุดเนี่ยทอง
ห้วยไหนทอง
ได้กูขุดให้
ขุดเลย
สองก้อนเลยกูไม่มีขุดเลย
ขุดทอง
กูตัดต้นไม้
เฮ้ยขุดไม่เข้า
unlock wood
ไก่ละไก่กลางคืนละเข้าวันต่อไปเดี๋ยวมันก็จะมาแล้วพวกศัตรู
อ๋อมันจะมาอีกวันหนึ่งเหรอ
ใช่มันจะมาอีกวันหนึ่งวันนี้ให้เราเตรียมตัวเฉย
เฮ้ยตรงกูเต็มเลยพวกมึง
ของเขียวได้ถ้ำของเขียวได้ถ้ำ
เปิดดิมึงหาดาบดิมีดาบไหม
เนี่ยพี่พี่พี่เดี๋ยวผมเปิดของให้พี่อยู่ไง
พี่อยู่ตรงเนี่ยอยู่กับพี่ซีดเนี่ยคือเพื่อนพี่มันเป็นโรคอะไรก็เดินไปหมดอะพี่เลยต้องเดินตามอะ
<laughs>
เดินแบบบุ้มดูนี่ดิบุ้มแม่งอยู่สองกิโลเมตรไอ้เหี้ยให้กูดูสองกิโลเมตรไอ้น้องแย่แล้วล่ะกูว่าเรายังไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะ
นี่พี่พี่เอาตังค์ไปผมให้มันมีตังค์จากกล่องเมื่อกี้เอาเอาไปเปิดกล่องกล่องมันจะเป็นของ passive
นี่ไงกอง กองนี้เลยนะ
นี่พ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 ี่
เฮ้ยเปิดได้ยาปฏิชีวนะ
พวกของพวกนี้มันจะบวกแบบ passive อะ
อ๋อกูบวกชิลเฮ้ยราวชิลนี่เก็บเลย
เอาพี่พี่บุ๋มขโมยไปแล้วตังค์พี่พี่ไม่ได้
โอ
เปิดอีกอันหนึ่ง้โอ้ยเรดชิล <laughs> เรดชิลราวชิล เอ้ยแย่แล้วมึงนั่นตัวอะไรอ่ะ
มาแล้วศัตรูเริ่มมาแล้ว
เฮ้ย ทีเล็ก ทีเล็ก
วันนี้อ่ะปีศาจที่เอ็งว่าเอาไว้อ่ะ
ใช่
ปีศาจดีไอ้ไว้มันเก่งอยู่นะเฮฟวี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเก่งอยู่นะ อืมโอ้ยกูจะตายกูจะตาย
โอ้ย
โอ้กูอื้อกูกู เฮ้ยกูอื้อแล้ว
เฮ้ยเราวิ่งไปที่เรือไหม
วิ่งไปเรือเลยไหม
วิ่งไปที่เรือไป
เฮ้ยก็กูกินขนมปังได้หูไม่อื้อแล้ว
เป็น
ระวัง
ผมช่วยด้วย
ทีเร็กไอ้น้อง
ในดนตรีในดนตรี
แล้วเราจะสู้กับเฮียกองทัพข้างหลังนั้นยังไงวะ
จนกว่าเราจะอัปเกรดของเราต้องทำบ้านที่ทำใกล้เรือก็เลยนะ
เออไอ้เฮียขับเรือออกไปเลยไม่ย้ายแมปพี่พี่พี่ไอ้
ช่วยด้วยด้วยช่วยกูด้วยมันจิกกูไม่หยุดเลย
เฮีย
มึงมันนกอ่ะ
ไปเดี๋ยวผมมาช่วยแล้ว
มันจิกกูไม่หยุดเลย
ไอพี่แอ็กตีหัวพี่
ไอ้บุมมันจิกมันจิกมึงพวกนี้
ไอพี่แอ็กตีหัวมัน
ไปไปพี่มึงวิ่งไปมึงวิ่งไปดิ
กูไม่แสนหนึ่ง
ไอพี่มึงวิ่งไปดิ
อืม
อืมเก็บเงินเลยโลภ
เอาเลยเดี๋ยวผม
เอ้ยกูหิวอ่ะกูว่ากูแย่ละ
ตีมัน โอ้ชิตหลบมัน
นี่ไงไอ้น้อง กลัวไหมอ่ะ
เอ้ยกูได้ กูได้รองเท้าบวก
กลัวเราชิวเฮ้ย
ไป
เราผ่านแล้ว
เดี๋ยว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 ผมเปิดกล่องตามทางให้หยิบไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยขออนุญาตกินเห็ดซาโรก่อนแป๊บนึง <laughs> อ่านไม่ออกเฮ้ยข้างบนมีกล่องทองไอ้น้องเรียบร้อยตอนนี้พี่ได้ gem map มาละ
เฮ้ยเจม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 แบบพี่ต้องลองวิ่งไปหาเจมแบบ
แล้วมึงขึ้นได้ยังไงอ่ะ
กูกระโดดขึ้นมา
วิ่ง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 โดดพี่พี่บูมน่าจะมีของที่ทำให้โดดสูง
กูว่าเราควรจะไปเปิดกล่องฝั่งนู้นนะ
ไปได้ปะไปด้วย
แบบว่ารีบเปิดเลยอ่ะก่อนที่จะสายเกินไปเข้าใจใช่ไหม
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคราฟพวกอุปกรณ์ดีๆให้
เฮ้ย
นี่แหละ
ดอกแฟลกสามารถกินดอกแฟลกได้ไหมเฮ้ย
ทำไมเอ้ยดอกดอกแฟกอยู่ไหนผมขอเอาไปทำชุด
ดอก ดอกแฟลกอ่ะนี่พี่วางไว้ตรงนี้นะ
บุมเราไปพิชิตโกเลมตรงนั้นกันไหม
กูว่าตายไอ้เฮียเชื่อกูไหม
ผมมีเหล็กเยอะเดี๋ยวผมเผาเหล็กอยู่เดี๋ยวทำชุดเหล็กให้
เฮ้ยกูได้กูได้กบคืออะไรวะกบ
เฮ้ย ช่วยด้วย
ไม่ช่วยเทียแปดสิบโกโอ้ยได้ฟันได้คูล่า ได้ยา orange juice กูเจอไอพีแล้ว
ช่วยด้วยบุม
เออสู้ๆไอ้น้อง
มามามาเอาเอามาเลยพี่เดี๋ยวผมโยนของให้ครับละ
อุ้ย
อุ้ยมาละของกูมาละบุมไม่ใช่ของมึงนะ
เฮีย เฮีย
มาดูดูของใส่อยู่แป๊บนึง
โอ้ย
เดี๋ยวจัดการให้แป๊บนึง
แป๊บนึงกู
มนุษย์เหล็กไหลบุมมนุษย์ดิ
กูอยู่บนเขาแป๊บนึงนายน้องตอนนี้กูกูกูแบบว่ากูมาเต็มพิกัดแล้วอะ
อืม
มันเก่งมันเก่งมากเลยมันแบบโหดร้ายมากอ่ะ
จะเก่งเท่ากูที่ stat เต็มขนาดนี้เหรอกู
อืม
stat เยอะตัดเลยตอนนี้มุมบนขวากูคือแบบว่าโคตร buff อะกูกดยา buff เป็น อาร์ โอ เลยเฮียหลายแถวแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวผมคราฟของทองให้
โอ้ยพี่เองอะของทอง
เฮ้ย เก่งอะของทอง
<laughs> จะพูดตามน้ำเฮียอะไรสัตว์
พี่พีดาบทอง
เฮ้ยแล้วของพี่อะ
ดาบทองน้องดาบกลัว
พี่มีดาบเพชรไหม
ของพี่มีดาบทองอีกอันหนึ่งอะ
โอ้ยดาบทองอีกอันเหรอไม่เป็นไรหรอกซีซัดได้ของเท่ากันไม่ทะเลาะกันเลยน้องไหนไอของอะไรที่ว่าอยู่ไหนไอ
ได้
นี่ไง
เดี๋ยวผมไปเอาเดี๋ยวผมไปเอาของขั้นอัปเกรดมากกว่านี้ให้ตอนนี้พี่เอาอันนี้ไปก่อนพี่เอาแค่ขั้นทองไปก่อนเดี๋ยวมันจะมีมากกว่านี้
ขั้นทองไม่ใช่มากกว่านี้แล้วเหรอ
ไปไปเกตเอามิทิวไป
ไม่มันมีมากกว่านี้
อุ้ย
เฮ้ยเอ้ยไม่ชิวนี่แหละดีกว่าเดิมอีก
อ่ะพี่เอาพี่เอาแฟลก
แม่กูเองอะกูมีแค่นี้กูมีผลงานแล้วผม
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าเราต้องช่วยกันเหรอ
มาแล้วปีศาจมาแล้วทันที
เฮ้ย โหกระจอกดูดิ เจอแบบ damage สีทองของพวกกู
เชียเชียโอ้ยดูกูฟันรัวมาก
Five minutes later.
กูว่าเราใกล้ตายกันแล้วล่ะพวกมึง
อันนี้ผมให้ อ่ะผมผมให้อู้
โอ้โหเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลัง
ไอ้หมันดี
นี่นี่ผมให้อันนี้ผมผมให้ดาบมิดมิดมิดทริลเอาเลย
เฮ้ยนักรบมิทริว
เล่นดนตรี
นี่อันนี้นี่
อืมโรบิติว
ดาบมิทริล
พี่ใกล้ตายแล้วให้ดาบมิทริวกู
เดี๋ยวผม
เออเราไปติวไป
เดี๋ยวผมไปเอาแร่ให้ดีกว่านี้มาก่อนเราจะต้องอัปเกรดที่สุดไง
เชี่ยดาบมิทริวกูไว้น้อง
โอ้ผ่านแล้ว
โอ้เดเดเทอร์
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะผ่านมาได้ถึงขนาดนี้
แล้วไอ้เหี้ยอะไรอยู่ข้างบนเต็มไปหมดเลยดูดิ
ผมเอาทองพี่พีเมื่อกี้ ไปทำเป็นทองเงินมาเอาไหมเอาตังค์เนี่ยผมไหมไปซื้อไปซื้อกล่องเพิ่มอันนี้กระปุกตังค์
โอ้ยตังอาบัน
โอ้ย โอ้ยเสื้อจันแดง
ซื้อเลยซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยพี่
ทุกอย่างที่ขวางหน้าได้เลยไปไปเกิดกล่องนั่นมีอะไรบ้าง
เฮ้ยปีก
เฟเธอร์น้องบินได้โอ้ยเดินชมจันทร์เก็บโป้ไม่ไงวัวดี
เฮ้ย อะไรอะ
วิ่งเร็ว
โอ้ยกินเนื้อรอมีดไอ้เหี้ย
กินแล้วเพิ่มเลือดไหมรอมิด
กินกินเพิ่ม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 หมดเลย โอ้ยเหี้ยแข็งแรงเหี้ยกูเล่นเป็นแล้วไอ้น้องสู้บอสเลยไหม
โอ้ยบัฟสองแถวแก่งแล้วตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย
สามแถวแล้ว
พี่พี่พี่ไปไปก่อนเรื่องต่อกล่องตรงนี้ให้กูบ้าง โอ้ยหมวกโรบินฮูดเนี่ยหมวกโรบินฮูดที่มึงว่าไอ้เหี้ยรถแทรกเตอร์โหลดตลอดลาดาแย่ละตอนนี้พวกกูกำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ
แบบแก่งๆเรื่อยๆไม่หยุดเลยแอคสปีด
เฮ้ยกูได้ Enforcer ว่า
ว่ามันเกิดขึ้นแล้วอ่ะผ่านละ
กูว่าเอ็นแล้วแหละน้องเอ็นแล้วพวกวิ่งเอ็นละซีซ่าโซนเอ็นเกมไปน้องชื่อภาคอะบอกกันเลยตั้งเป็นชื่อคลิปไหมกูว่าเท่ดีนะ ซีซ่าโซนเอ็นเกมพี่จะจบเกมอะไรอยู่พี่จบเกมมักไอ้น้อง
โอ้ยจบใน part เดียว
โอ้ย
โอ้ยสามหนึ่งเอาก็ไม่ลงตีเลือดก็ไม่ลงเลยอ่ะดูดิ
ระวัง ไดโนเสาร์ไอ้กูว่ากูเก่งแล้วไอ้เหี้ยกูตีเป็นขนมเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้กูได้เนื้อวัวเยอะมากเลยกูว่ากูแบบสามารถแทงได้แล้วตอนเนี้ยพร้อมแล้วที่จะตะลุยบอสเอ็นเกม
มันจะมีอาหารแบบ carb อะแล้วมันจะเป็นแบบดี
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูเจอกูเลม
เฮ้ย
เฮ้ยต้องสู้ละ เราแบบเต็มพิกัดแค่เลยตอนนี้ความโหดอะ
โอ้สบายเลยเหี้ยโกเลมกระจอกไอ้สัตว์นี่กระจอกกระจอกกระจอกไอ้น้อง ว่ามึงแย่แล้วล่ะจริงๆว่ามึงแย่อะไรเหี้ย
แต่เรายังไม่ชุดทองเลยนะมีแบบที่ดีกว่านี้ไหมเบเกต
อย่ากำลัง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 ตอนตอนนี้อัปเกรดแบบข้ามขั้น
เออ
adamantite ไปนี่แล้วไปโอโอบาเมียมแล้ว
โอ้ย
อะไรคือโอบะเมียนที่ว่า
โอ้โอ้โอ้
โอบามาน้องโอบามา
แร่ แร่ แร่โอบามา
ไอ้พี่ไปกดไอ้พี่ไปกดเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยระวังนะการเดียนอันตรายนะ
โอ้ช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทีเดียวตายเลยอ่ะ
อันดับเป็นไทยไอ้น้อง
นักรบมาเป็นไทยผู้นี้
ไม่ยอมเอา
อันดับ
ฉีดทีเดียวตายเลย
ไม่ยอมเอาโอบามาก่อน
ไอ้เหี้ยอันดับเป็นไทยไม่กลายเป็นฝุ่นเลย
มันฉีดกูเดียวตายเป็นแบบฉีดยุงเลย
ไอ้เหี้ยพี่มึงมากูตายด้วยก่อนเหี้ย
นักรบมาเป็นไทยผู้นี้
ไม่เป็นไรทุกคนมันชุบได้
ไอ้เหี้ยกูเห็นไอ้พี่โดนยิงบีมละลายเลือดเลือดของไอ้น้อง
เลเซอร์บีม
นักรบอันดับเป็นไทย
เดี๋ยวผมไปชูไป
เบเกตมึงแย่ละอันดับเป็น
มันเกมมึงแย่แล้วมันกำลังไล่ล่า
เฮ้ย โอ้หลบ
มึงแย่แล้วเบเกต
อุ้ยดูดูชุดมันดิ
อืมผมชุดไอ้นี่แล้วชุดโอบามาแล้ว
โอบามาโอบามา
โอบามาแคร์โอบามาแคร์
อุ้ยอุ้ยมันอย่าง
เอ้ยสู้ได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอบามา
ยิงมันยิงมัน
โอบามาแคร์
เย็บ
อืม โอ้ตาย
โอบะเมียม
โอบามาเยี่ยม
โอบามาน้องไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเกลียดจะกลายเป็นฝุ่นเลย
แหล่โอบามา
โดนฉีดเลย
ครับมาตั้งนานเลยน้องเอาไปเจอเอ็นเกม โอเคบิลลี่เบเกตก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเอาไปเจอเอ็นเกมมักมีองค์แปดของเราก็เป็นยังไงกันบ้างครับไอ้เหี้ยมึงแม่งไม่น่าไปกดหินเหี้ยเลยไอ้เหี้ยโดนคนละจีสองจี
กูยังไม่ทันเล่นเกมนี้เป็นเลยไม่โตเลยเออ
กำลังเผา กำลังเผาแร่โอบามา
ไอ้เหี้ยไอ้แล้วโอบามาที่ว่าไม่เห็นจะเก่งเหี้ยอะไรเลยเว้ยสัสไอ้เหี้ยเจอเลเซอร์บีมเข้าไปน้องก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับก็สามารถเล่นกันได้นะซื้อว่าเกมมักนะก็ลองไปหากันใน Steam ดูไม่รู้ว่าเป็นเกมฟรีหรือเกมซื้อก็ลองไปดูกันละกันนะถ้าเล่นกับเพื่อนก็รู้สึกว่าจะสนุกมากๆเลยนะนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มากดไลค์กันสำหรับใครพวกเราทุกคนต้องขอขอบคุณขอบใจไปแต่ในกินนะจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย